สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับรายการฉลาดซื้อฉลาดใช้ วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการนึ่งปลาทูที่ได้มาตรฐานตอนที่ 2 กันค่ะ
ใช่ค่ะ เหมือนกันค่ะ เหมียวจะ ทำความสะอาดด้วยน้ำต้มสุกอะค่ะ ร้อน
แล้วอย่างเข่งนี้เราทำความสะอาดตอนไหนบ้างอะคะ
ๆ ตอนไหนบ้างอะล่ะคะ ก็คือ อ่าก่อนก่อนที่จะนำมาใส่
อ่าฮะ
ครั้งหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็หลังหลังจากที่เราเนี่ยนึ่งปลาเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ก็ทำความสะอาดเพื่อนำเข่งกลับมาใช้อีก
อ่า
แต่ว่าของเหมียวเนี่ยจะมีเป็นแค่บางส่วนเท่านั้นค่ะที่นำกลับมาใช้อีก ส่วนแปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือแทบไม่ได้นำกลับมาใช้เลยค่ะ
นี่เรียกว่าทำความสะอาดทั้งก่อนและหลังการผลิตเลยเนาะ
ใช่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 ค่ะ
สำหรับตัวภาชนะบรรจุเนี่ยค่ะมันก็จะมีหลักคิดนิดนึงว่าถ้ามันมีการเก็บไว้ในบริเวณสถานที่ผลิตอาหารเนี่ยค่ะก็ต้องมีการเอ่อ
ค่ะ อืมค่ะ
เขาเรียกว่าปกปิดให้มิดชิดนะคะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีการเก็บไว้ที่สถานที่ผลิตอาหารแบบที่น้องเหมียวทำเนี่ยก็คือเป็นของใหม่
ค่ะ อ่าอ่า
ก็สบายใจได้ระดับหนึ่ง
อ๋ออันนี้เพื่ออะไรคะที่เราต้องทำแบบนี้
ใช่
ในเรื่องการปกปิดภาชนะบรรจุใช่ไหมคะบางทีการเก็บเก็บไว้ในสถานที่ผลิตอาหารตั้งไว้นานๆเนี่ยค่ะมันอาจจะมีพวกฝุ่นแมลงอะไรเนี่ยเข้ามาได้
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ อ๋อ โอเค
ตอนนี้ถึงขั้นตอนสำคัญแล้วค่ะ เหมียวต้องเอาปลาเนี่ยลงไปในหม้อนึ่งก่อน
ค่ะ อ๋ออ่ะตามมาดูกันเลยค่ะ
อ่า ค่ะ
เป็นผู้หญิงที่แข็งแรงมากเลยค่ะ
อือ หลังจากที่เหมียวเอาปลาลงหม้อนึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ เหมียวก็จะต้องปิดฝาด้านในก่อนค่ะ ครั้งหนึ่ง อ่า แล้วเหมียวก็ปิดฝาด้านนอกอีกครั้งหนึ่ง อึ๊บ
จะสังเกตได้ว่าตัวหม้อของเอ่อสถานที่ผลิตอาหารที่นี่เนี่ยนะคะมีความสะอาด
ค่ะ ค่ะ อืม
จะดูได้ว่าทุกซอกทุกมุมเนี่ยไม่มีสนิมเราต้องดูถึงขนาดนี้แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยค่ะอาจจะต้องมีการบำรุงรักษาระหว่างปีถ้าใช้เป็นนานๆนะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
เยี่ยมค่ะ